เด็กส,สิบเดือนกับ iPad ดแบบนี้สี่ทุ่มกว่าจะห้าทุ่มแล้วนะเยอะไปแล้วนะสิบเดือนถือไอแพดขนาดนี้เลย มันดีขนาดนั้นเลยใช่ไหมิชเชลเนี่ยใช่ไหมคะบอกวันนี้มาสิไม่สบายเด็กไม่สบายงงแง อ้วกอ้วกฉั้นถ่ายไม่หลับไม่นอนอา่างวงจางสายแข็งนี่นาะนิ้วนิ้วเก่งเหลือเกินเออมันเก่งเหลือ <c oughs> เกิน ไม่ดูสิแต่กครเก่ง